โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู recap ของเมื่อวานกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นช่วงที่เทรดไม่ได้ยากนักนะครับเรามาดูอันนี้เป็นฝั่งฝั่งขวาเหมือนเดิมนะฝั่งขวาเป็น เอ็ม ห้า นะครับ อ่าห้านาที ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเดี๋ยวอยู่ที่ เอ็ม หนึ่ง กันนะครับ ราคาเนี่ยอ่ะเปิดครึ่งๆก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไป refi ใช่ไหมราคาเปิดมาใช่ไหมครับ ในแผนตอนเช้าที่ผมตื่นเช้ามาผมก็ถามว่ามีใครทัน buy ปิด gap ไหม เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นโซน supply อ่าเป็นโซน demand ด้วยนะเห็นไหมอ่ามันเป็นโซน demand ที่เรารออยู่แล้วในแผนใช่ไหมครับ ทีนี้ราคาก็มีการวิ่งเด้งขึ้นไป อันนี้ผมตื่นไม่ทัน ผมตื่นมาประมาณเจ็ดโมงนะครับอ่ะผมเห็นราคามันอยู่แถวนี้แล้วนะครับ แต่ว่าผม รอไปหน่อยนะครับ ผมมองว่าเอ้ยถ้ามันย่อมาสักหน่อยผมจะเติมแถวนี้นะครับ อ่าแล้วในช่วงแปดโมงน่าจะวิ่งขึ้นไปนะครับอ่าแต่ปรากฏว่าเขาลงมา นิดเดียวนะในช่วงประมาณที่ผมตื่นเจ็ดโมงนิดหน่อยผมรอแปดโมงพอแปดโมงผมไม่ทันละราคาวิ่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็นั่งดูราคาวิ่งขึ้นไปเนาะไอช่วงที่นั่งดูราคาวิ่งขึ้นไปผมก็ไม่ได้ออเดอร์นะครับ ผมมาได้ออเดอร์อีกทีในช่วงตรงนี้เนาะตรงนี้เนี่ยผมเข้าไป สอง ครั้งนะครับในในฝั่ง sell ตรงนี้นะผมเข้าตรงช็อตแรกไปคือผม pending ตรงขอบนี้เลยนะครับอ่ะไอชุดนี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับผมก็เลยเข้าตั้งแต่จังหวะแรกเลย อ่ะเรามาดูฝั่งนี้ของ เอ็ม หนึ่ง นะ เหมือนที่แจ้งนะครับช่วงนี้เราสวิชมา เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง กันนะครับ ซะส่วนใหญ่ เอช วัน ก็คือดูเป็นแนวปะทะเพราะว่ายังไงราคามันวิ่งแรงอยู่แล้วเนาะ โอเค ตรงนี้นะครับ ตอนราคาวิ่งขึ้นไปผมเห็นราคาวิ่งเนาะ อันเนี้ย อันนี้มัน ต้องอาศัยความเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็อาศัย เรียกว่าเป็น ประสบการณ์ก็ได้ ก็คือพอราคาวิ่งขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาวิ่งขึ้นมา แล้วมีการ reject ไส้อะไรเงี้ย ผมก็เลยกดไปไม้หนึ่งคือผมไม่ได้ pending นะครับ ผมเห็นว่าราคามันเหมือนจะหดนะครับ ผมก็เลยเข้าไปเลย ได้ไอ้ตรงนี้พอดีขอบตรงนี้พอดีนะครับหนึ่งไม้แล้ว เอส แอล อยู่ด้านบน พอราคาวิ่งมาปุ๊บผมก็ bias เลยว่า เฮ้ย น่าจะมีการกลับตัวที่โซนบริเวณนี้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าโซนเนี้ยก็เป็นโซนที่มีนัยยะเหมือนกันนะครับ รวมถึงไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเบรกไอ้แท่งนี้ไปด้วย อ่ะผมก็เลยมองว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะ ถือไม้ sell ไว้นะครับ ราคาวิ่งขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ลงไปอีกรอบหนึ่งไอ้ลงจังหวะลงช็อตนี้แหละนะครับ ผมเห็นไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกไม่ไม่ไว้วางใจละนะครับ ผมก็เลยเลื่อน stop loss จากด้านบนนี้นะครับ มาตรงนี้ก็โดนไปนะครับ ถือว่าไม้นี้ก็โดนหน้าทุนไปนะครับ ไม่ได้อะไร อ่ะไม้สองทำไมผมถึงตัดสินใจเข้าอีกใช่ไหมครับ ในจังหวะที่สองเนี่ยนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะ จะเป็นตรงด้านบนนี้ใช่ไหมครับ ช็อตนี้นะครับ คือผมเห็นแล้วว่าไอ้ตรงนี้มันเป็น equal high นะครับ มันเป็นทำหน้าที่เป็น inducement ของ เอ็ม ห้า ด้วยเนาะ พอนี้มันเป็น inducement ของ เอ็ม ห้า ผมเลยเติมไปอีกไม้หนึ่งนะครับ จากที่ผมเข้าไปตอนแรกรอบแรกแล้วก็โดน บี อี ไปใช่ไหม อ่ะ จังหวะที่ราคาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้ว reject ไปตรงเนี้ย อันนี้ผมก็เข้าอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นตรงบริเวณนี้ อันนี้ผมต้องขยับนิดนึงนะครับ ราคาวิ่งขึ้นนะครับ ลง แล้วก็จังหวะที่เขาขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วมันมีการดึงกลับตรงนี้นะครับ ผมเข้าตั้งแต่ตรงนี้ละ อ่ะ แต่ว่าผม เอส แอล เผื่อไปนะครับนิดนึง ตรงนี้เนี่ยนะครับ ทำไมผมถึงเข้านะครับ คือ ตรงนี้เนี่ยคือผมมองว่าราคาเนี่ยจริง ๆ เหตุผลที่ผมเข้าคือ ผมไม่ได้คาดหวังให้มันลงไปแบบตามเฉลยตามภาพนะครับ คือผมมองว่าเอ้ยมันขึ้นแล้วเดี๋ยวตรงนี้มัน expand ไปแล้วใช่ไหมครับอ่า มัน expand ไปแล้วหรือว่าเบรกออกไปแล้ว ถ้าเราเข้าในการกลับตัวที่ปลอดภัยที่สุดคือเข้า จากหลังจากมัน BOS ไปแล้วนะครับ เราจะไม่เข้าแบบ short sell ที่มันอยู่ในระหว่างที่มันยังไม่ BOS นะครับอ่าหรือว่ายังไม่ CHoCH เนาะ ตรงนี้เนี่ยพอมัน sweep inducement แล้วมันมีการวิ่งลงมาเงี้ยผมก็เลยลุ้นว่าอ่ะผมเปิด short sell ไว้ เอส แอล ด้านบนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น liquidity ตรง liquidity อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันถ้าเราสังเกตดูดีๆ เหนือตรงเนี้ย มันจะมี fair value gap ด้วยนะครับ เห็นไหมผมก็เลยตัดสินใจเข้าตรงนี้เพื่อที่จะไป รอ buy อีกทีหนึ่งคือตรงนี้จะเห็นว่าผมขีดไว้เห็นไหมผมจะรอ buy อีกทีตรงนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็เหมือนเป็นบล็อกของเราใช่ไหมครับอ่า sweep แล้วก็ ปุ๊บขึ้นไปใช่ไหมคือตรงนี้ถ้าผมไม่ bias sell เนี่ยผมน่าจะได้ไม้ buy ตรงนี้ไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอ่า เด้งนะครับ แต่ว่าเราดู sell ไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ออเดอร์ตรงนี้ คือบางทีเวลาเรา bias ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราพลาดอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันมันจะมีเทรดเดอร์อยู่สอง สองประเภทอยู่แล้วนะครับ ก็คือคนหนึ่ง bias sell คนหนึ่ง bias buy ใช่ไหมเราก็จะได้ไม้ buy ของคนที่ bias sell เนี่ยเช่นกันนะครับ ก็เป็นเหมือนกันแลกกันนะครับ เป็นเรื่องปกติของตลาดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอราคาไหลลงมาเนี่ยครับ ถามว่าจังหวะนี้ทำไมผมถึงไม่ปิดนะครับ คือผมเห็นละมันลงแรงนะครับ มันลงแรงปึ๊บ แล้วก็วิ่งขึ้นไป ตรงเนี้ย อันเนี้ยผมตัดสินใจเหมือนกันว่าเฮ้ยจะออกดีไหมนะครับ เพราะว่าราคาย่ำอยู่ตรงนี้นะครับ แต่มันก็เหมือนจะแหลมออกไปได้ ผมก็เลยขยับ จาก เอส แอล ด้านบนนี้เนี่ยนะครับ ผมเลื่อนมาเลยนะครับ คือถ้ามันวิ่งขึ้นไปด้านบนเนี้ยผมได้น้อยใช่ไหม ผมก็เลยเลื่อน stop loss มาตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี้ยที่มันวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นนะครับ ผมเลื่อน stop loss มานี่เลย คือถ้ามันไปแบบเนี้ย ปึ้งปึ้ง เดี๋ยวผมจะ buy ต่อ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลื่อน stop loss มาตรงนี้ ปรากฏว่าเบรกเลยนะครับ ปึ้ง อ่ะ คือพอมันเบรกตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะเป็น short ประมาณแถวนี้ใช่ไหมครับ พอมันลงมา short ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ผมมองคือผมเห็นว่ามันมี liquidity ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ถึงมันจะเป็น demand แต่ว่ามันก็จะมีไอ้ตรงบริเวณนี้อ่าถ้าถ้าสมมติว่าจะเข้า buy นะครับ ผมก็ pending ไว้ buy ไว้เหมือนกันนะ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเข้านะครับ คือถ้าเรามี skill หรือว่ามีความรู้ระดับหนึ่งแล้วเราจะสามารถเข้าสองฝั่งได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดนะ บางคนอาจจะถามว่าทำไมด้านบนยัง sell อยู่เลยแล้วเปิด buy ทำไมนะครับ ก็ เป็นการปัดหลอตด้วยนะครับปัดหลอตเอา เอา rebate ตัวเองด้วยนะเออไม่ไม่เชิงหรอก ก็คือเข้าแล้วเผื่อราคามันจะไป แล้วมันเป็นเหมือนการล็อกกำไรด้วยนะครับอ่ะ ล็อกกำไรยังไง ก็คือไม้เนี้ยเราเข้าสมมตินะเราเข้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เราเราไม่ตีเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรอกตีเป็นหลอตละกัน เพราะว่าหลอตต้องเท่ากัน สมมติว่าตรงเนี้ยผมเข้าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า อ่ะแล้วพอราคามาตรงเนี้ยผมก็ pending ไปเลย เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดห้า อ่ะถ้าราคาวิ่งขึ้นมาปุ๊บหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยผมบวก ไอ้ตรงเนี้ยถามว่าบวกผม ก็คือบวกลดน้อยลงแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ากำไรที่เราจากจุดนี้มาถึงจุดนี้มันก็ยังเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าอ่ะเฮ้ยเทรนด์มันเป็นขาลง structure เป็นขาลง แล้วเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะติดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กลับเป็นขาลง พอราคาวิ่งขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเราก็ ที พี cut ไม้ buy ออกนะครับ พอเรา cut ไม้ buy ออกแล้วราคาวิ่งไหลต่อ เราก็คือเราจะได้ buffer ตรงนี้ไป อันนี้มันจะเป็น advance อีกหน่อยหนึ่งแต่ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมมันก็มีความเสี่ยงนะครับ อ่ะความเสี่ยงของเขาคืออะไรครับ ความเสี่ยงของเขาคือการที่ถ้าเรา cut ตรงนี้ออกนะครับอ่ะเรา cut ไม้ buy ตรงนี้ออก แล้วมันวิ่งกลับขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็แค่ติดลบไงครับ ไอ้กำไรไม่ใช่ติดลบหรอกกำไรเราก็น้อยลงจนอาจจะถึงหน้าทุนใช่ไหมครับ แต่เราก็ได้ตรงนี้ไปอ่ะแค่นั้นเองนะครับ กับอีก กรณีหนึ่งที่ แย่ที่สุดเลยคือราคาดีดนิดเดียว แล้วก็ไปชน เอส แอล อ่าถ้ามันชน เอส แอล แล้วไปต่อก็หมายความว่าอะไรครับ ไม้เนี้ยเราก็ยังกำไรอยู่แล้วก็บวกอยู่ แต่เราจะขาดทุนในส่วนของ buffer ที่เราเอามาเล่นตรงนี้นิดหน่อยนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะบริหารจัดการยังไง แต่ถ้าเราได้ไม้ที่ดีแล้วนะครับ ในตำแหน่งที่ดีแล้วอ่าที่มันพร้อมที่จะผลักราคาไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เราเล่นได้ได้หลายอย่างขึ้นแค่นั้นเองนะ อ่ะตรงเนี้ยอันแรกผมก็ pending ไว้เนาะคุยกับอ่าน้องแจ็คไว้เหมือนกันใช่ไหมว่าตรงนี้พลาดไหมนะผมก็บอกว่าตรงนี้ผมตกรถเพราะว่าผม pending ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ราคาดิ้งขึ้นไปก่อนนะครับ พอมันลงมาอีกรอบนึงเนี่ยอันเนี้ยผมอะ cancel ออกแล้ว เหตุผลที่ cancel ออกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเทรนขาลงใช่ไหมแล้วเขาสร้าง liquidity ไว้ใช่ไหมครับ แล้วมันทุบลงมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเป็น continuation นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปดักอีกรอบนึงเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเสี่ยงแล้วนะครับ ผมก็เลย cut ออกแล้วก็มองว่าเดี๋ยวราคาต้อง expand ลงไปด้านล่างได้นะครับ แค่นี้เลยนะครับ อ่ะ เหมือนจะซับซ้อนนะ แต่มันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ แต่เนี้ยก็คือจบจบไปนะครับ จบออเดอร์ไป ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลนะ ผมก็คือ cut แถวนี้แหละนะครับอ่ะบริเวณที่เป็น low ที่คิดว่าราคาจะดีดเป็นอ่า extreme สุดท้ายนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็พอหลังจากนั้นราคาก็วิ่ง เบรกใช่ไหมพอราคาเบรกอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็จะ bias ยัง bias sell อยู่นะครับยัง bias sell อยู่แม้ว่าไอ้ตรงที่ราคามัน reject เนี่ยถ้าเราดู เอช วัน เนี่ยนะครับซ้ายมือมันจะมี เอช วัน อยู่ตรงนี้เนาะเป็นโซนเหมือนกัน แต่ว่าราคาวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นมาตรงนี้เป็น induce นะครับแล้วก็มีโซน sub อยู่ตรงนี้เนาะเป็นโซน flip นะอ่ะอันนี้เป็น flip zone นะครับราคาติด flip zone รอบที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ผม buy เหมือนกัน อันนี้ท่าเดิมนะครับก็คือผมจะเล่นสองหน้า อันนี้จังหวะนี้ราคาวิ่งลงมานะครับปุ๊บ เด้งขึ้น เด้งขึ้นตรงนี้เนาะตอนราคาพูลงมาเนี่ยนะครับผมเข้า buy นะครับเออผมเข้า buy ไปแล้วก็กะว่าอ่ะเฮ้ยหรือว่ามันจะตีกลับแล้ว ผมก็เลยไปวาง ที พี เนี่ยนะครับด้านบนนู้นเลยอันนี้ผมวางตอนแรกผมวางตรงนี้เลยนะ นะครับผมก็รูดลงมาตรงนี้อ่ะพอตอนไอผมวางตรงนี้เนี่ยนะครับราคามันขึ้นไปไม่ถึงมันติดที่โซนตรงนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเลื่อน stop loss ขึ้นมา บี อี ตรงนี้นะครับแล้วผมก็หาจังหวะในการ sell นะครับอีกรอบหนึ่งมันก็จะมีเป็นอ่า confirm ให้เราใช่ไหมตรงนี้นะครับอ่ะ ช็อตนี้นะครับ ราคาวิ่งใช่ไหมครับเบรก กระตุกนะ เปิดหลายโปรแกรมเกินนะครับ เบรกตรงนี้นะครับ เบรกตรงนี้ไปชน บี อี ผมนะครับ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นมา มันทำทรง reject ตรงนี้ครับ ผมก็เข้าเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ผมถือว่าเป็น โซนของผมแล้วนะครับอ่ะก็เด้งลงมาปุ๊บวิ่งขึ้นมา อันนี้ยังไม่ได้ บี อี นะ วิ่งขึ้นมาก็เสียวๆอยู่นะครับ ว่าเออสงสัยมันจะกลับแล้วแหละนะครับ แต่นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ราคามันก็วิ่งลงมาใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับก็วิ่งมาก็จบ จบออเดอร์นี้ไปนะครับ ราคาวิ่งไหลยาวเลยนะครับ โอเค แล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือไอ้จังหวะที่มันไหลๆลงมาเนี่ยมันไม่มีจังหวะให้เติมเลยจริงๆนะครับใน M ขนาดใน เอ็ม หนึ่ง นะ คือถ้าอยากเติมจริงๆอาจจะต้องไปดูแบบระดับวินาทีอะซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันนะครับ ราคาก็ลงลงลงผมก็ไปทำธุระอะไรของผมนะ ปล่อยราคามันชนไปนะครับนะออกไปด้านนอก กลับมาอีกทีก็คือประมาณช่วงสามทุ่มนะครับ ราคาหลังจากมีการประกาศคงประกาศข่าวอะไรแล้วนะ ผมเห็นว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันวิ่งไปอ่ะถ้าเราไปดูในส่วนของ เอช วัน แล้วก็ เอช โฟร์ ใช่ไหม อ่ะไอ้จุดนี้เนี่ยนะครับมันเป็น induce เหมือนกัน แล้วก็มีการ reject ตรงบริเวณตรงนี้นะครับอ่ะ อ่าพอหลังจากราคามันวิ่งไปแล้วมันก็ดีดดีด reject กลับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเฮ้ยมันอาจจะติด induce แล้วก็ติด fair ในส่วนของ เอช โฟร์ อาจจะมีการวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมก็เลยเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเข้า buy ไว้ อ่ะตรงนี้เนาะผมเปิด position buy ไว้นะครับในการ confirm ตรงนี้แล้วก็ เอส แอล ด้านล่างนะครับ ที พี ผมมองบนเลยนะครับ ก็คือมองในบริเวณ area ที่ผมมองว่าราคาน่าจะมีโอกาสไปถึงนะครับถ้ามันจะดีดกลับจริงๆนะครับอ่ะแต่คือผมผมดึง ที พี เผื่อไว้อ่ะตอนเช้าอ่ะเนาะเพราะว่าเราไม่รู้มันจะไปถึงไหนไหมผมก็เลยดึงเผื่อไว้เลยนะครับ ปรากฏว่าราคาก็วิ่งขึ้นมาจริงๆเปิด gap นะครับตอนเช้าราคาดันเปิด gap พอดี ไม่ใช่เปิด gap สิมันกระโดดอะไรไม่รู้นะครับ ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้จบจบของ ของวันนี้ไปเนาะก็เพราะว่าได้ออเดอร์แล้วนะครับ เปิดเช้ามาราคากระโดดนะครับเห็นไหม อ่ะเปิด gap ปึ้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผมตื่นมาประมาณหกโมงครึ่งนะครับนะครับ ช่วงนี้ตื่นเช้านะ ประมาณหกโมงครึ่งราคาอยู่แถวนี้ไม่ได้เติมไม้นะครับ ราคาไหลขึ้นไปละนะครับ ก็ปล่อยเลยนะ ปล่อย ที พี ไปแล้วผมก็ไปเติมไม้ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นพอราคาติดโซนที่ผมวางไว้อยู่แล้วเนาะ อันนี้คือส่งให้ตั้งแต่ในกลุ่มนะครับว่าราคามีการติดหน้าโซนนะครับ พอติดหน้าโซนตรงนี้มันมีการเกิดการเหมือนจะ CHoCH ใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้มันเป็น เอ็ม เอส เอส แรกของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้มีโซน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ติดโซนแล้วก็เด้งพูขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นมีจุด confirm ของเราอยู่ตรงนี้นะครับที่เราจะเข้าออเดอร์ ผมก็เลยเข้าออเดอร์ตรงนี้ แล้วก็ไม้นี้ผมก็ take profit ไปนะครับ ราคาก็วิ่งลงมานะครับ อ่ะ ก็วางไว้ สอง ไม้เนาะ ตรงนี้เป็นออเดอร์เป็น ที พี แรกนะครับ ส่วน ที พี ที่ สอง เดี๋ยวผมปล่อย flow นะ เผื่อราคามันยังคงเป็น downtrend แล้วก็สามารถไปตามอ่า scenario ที่ผมวางไว้ได้อยู่นะครับ ก็คือ ด้านล่างนู้นเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ใกล้ ที พี ผมละ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ recap แล้วก็การตัดสินใจเข้าหน้าเล่นในแต่ละหน้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะ ตรงนี้เนาะ ที่ผมเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ในช็อตที่ในแผนเมื่อเช้าใช่ไหมแผนคือตรงนี้นะครับ แล้วจะหาจังหวะเล่น อันนี้คือผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วราคาก็วาง ที พี ไว้นะครับ คือตรงนี้ ตอนนี้ราคาก็วิ่งลงมาใกล้ใกล้จะถึง ที พี แล้วนะ รอดู ที พี ไหมเนี่ยนะครับ โอเค ก็จบงานไปนะครับสำหรับในช่วงเช้าได้มา ตั้งแต่ของเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนจนถึงเมื่อเช้านี้นะครับ ก็จบงานไปแล้วนะครับ ถ้าราคาลงมาถึง ที พี ก็ หก อาร์ เนาะ แต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็อาจจะมีการแบ่งปิดไปบ้างในบางส่วนนะครับ โอเคสำหรับ recap ของ วันพุธนะครับที่ ยี่สิบสาม ก็จบประมาณนี้นะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ